สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านเก่า สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับ หรือท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ อ่าวันนี้เราก็มีพระสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันให้กับพวกพี่ในวันสงกรานต์นะครับ อ่าวันนี้ก็วันสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ อ่าวันนี้ก็มาแบ่งรายการละห้าร้อยบาทนะครับ ราคาแบ่งปันเนาะอ่า ไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ
ขนาดตายมันยัง
อ่ะ ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ
ไม่แย่
อ่านี่นะครับ อ่ะ
ตัวเดียว
นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่ะพี่ๆท่านไหนนะครับว่างเว้นจาก การเล่นสงกรานต์หรือว่าการทำบุญ หรือสังสรรค์อะไรนะครับอ่ะก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ
เย็น
เนื้อเก่านะครับพี่นะ
ขาด้วยเฮ้ย
นี่ครับ
ตาย ก็
เนื้อจัดจ้านมากครับ นี่นะครับท่านขอบครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยาก เช่าไปบูชาแบ่งลูกแบ่งหลานให้ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับอ่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ อ่าครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สองครับ วันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ
ได้ก็ใช้ได้
นี่นะครับ เนื้อออกแห้งๆนะครับด้านหลังมีรอยนิ้วด้วยนะครับ นี่ครับ
ของได้
รอยนิ้วเห็นชัดมากเลยนะพี่นะ อ่ะนี่นะครับ เนื้อออกแห้งๆนะครับ อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เกตทะลุซุ้มนะครับ อันนี้นะครับ มีแตกลายงานะครับ เนื้อออกสีขาวๆนะครับ มีคราบลักนะครับ คราบลักเก่านะครับ นี่ครับโอ้เท้าเห็นชัดเลยนะพี่นะ นี่ครับ เท้าซ้ายนะครับ เห็นชัดมากเลยนะครับ มือประสานกันนี่นะครับ
ลบ
นี่นะครับ ฐานชั้นกลางนะครับ โอ้ขาโต๊ะนะครับ พี่พิมพ์ชัดพิมพ์สวยเลยนะครับ นี่นะครับรอยนิ้วนะครับ นี่นะครับรายการที่สองนะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สามครับ อองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับใบโพนะครับพี่นะ ใบโพบนศีรษะพระนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยครับพี่ นี่นะครับสังคติชัดๆเลยนะครับพี่นะสังคติชัดๆเลยนะครับ ใบหูเอยเกตเอยนะครับพี่นะนี่นะครับเป็นเส้นเลยนะครับนี่ครับตรงใบหน้านี่ครับ ถ้าดูไม่ทันยังไงนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเรา ทำการส่งให้เลยนะครับ หรือว่าหากผมเดินกล้องเร็วนะครับพี่เอ่อ รบกวนพี่ๆกดตรงฟันเฟืองนะครับอยากดูช้าๆนะครับกดเร่งความเร็วให้ช้าให้เร็วได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดยังไม่รู้เนาะ
เขาบอกมาดูแล้วไม่มีใครเขา
อ่ะ นี่นะครับรายการ รายการที่สามนะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ
เอาก็รอเข้าไป
ต่อไปรายการที่สี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้เนื้อเก่าเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่นะครับองค์นี้เกตทะลุซุ้มนะครับ เส้นซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะพี่นะดูนะครับดูเส้นซุ้มนะครับ อือหือ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอบข้างนะครับ สวยงามเลยนะพี่นะสวยงามเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับรายการที่สี่นะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ ตรงนี้เป็น พิมพ์เกตบัวตูมนะครับ จะบอกว่าพิมพ์นี้นี่ เส้นพิมพ์นะครับพุทธศิลป์นะครับสวยงามมากเลยนะครับ พิมพ์ชัดมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับดูนะพี่นะ ใบหูเอ้ยนี่นะครับ เสียนตุมๆนะครับนี่นะครับเส้นสังคตินะครับ นี่นะครับเนื้อมวลสารนะครับ ออกโซนหนึกๆนะครับพี่นะ อืมนี่นะครับ
นี่อะไรสลิง สบู่ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะนี่นะครับรายการที่ห้านะครับ เอาไปห้าร้อยบาทครับพิมพ์เกตบัวตูมนะครับ ต่อไปรายการที่หกครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่เป็นรอยกาบหมากนะครับ พิมพ์สวยนะพี่นะตรงนี้พิมพ์สวยนะครับ เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับสวยงามมากเลยครับพี่ อ่ะนั่นขอบครับ มีรอยยุบย่นนะครับรอยยุบย่นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นรอยกาบหมากนะครับ อ่ะนี่นะครับรายการที่หกนะครับเอาไป ห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ <coughs> อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ โหพี่ดูมวลสารนะครับ นี่นะครับ เนื้อออกแห้งๆนะครับ นี่น่าจะเป็นคราบกุนะครับพี่นะ น่าจะเป็นคราบกุนะครับเนี่ยครับ อืมนะครับรอยยุบรอยแยกนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วนี่สันนิษฐานได้เลยนะครับน่าจะเป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับพี่ เนื้อหามวลสารจัดจ้านมากเลยครับเนี่ยครับรอยยุบรอยย่นนะครับ โอ้โหพี่ อันนี้เป็นเม็ดข้าวสุกนะครับน่าจะเป็นเม็ดข้าวสุกนะพี่นะ นะครับ นี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ ของนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูด้านหลังนะครับพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะครับ มีชายจีวรด้วยนะครับเนี่ยครับ สวยเก่าเลยนะพี่นะเนื้อหามวลสารนี่เก่าเลยนะครับ อืมนี่ครับรอยยุบรอยย่นนะครับ อืม เม็ดมวลสารนะครับเม็ดกรวดเม็ดข้าวสุกนะครับ ด้านหลังองค์นี้นี่จัดจ้านมากเลยนะครับมวลสารนะครับ นี่นะครับรายการที่แปดนะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อออกขาวๆนวลๆนะครับ ด้านหลังเป็นอักษรจีนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับ มีค่าฝุ่นค่าแป้งนะครับ อ่านี่เป็น อกวีนะครับพี่ นะครับเห็นเท้าครับเท้าจะเล็กๆหน่อยนะครับเนี่ยครับเท้าซ้ายนะครับขาด้านซ้ายนะครับเนี่ยครับ อ่านี่ครับ อืมรอยยุบรอยย่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับมีอักษรจีนนะครับพี่ นี่นะครับ นานๆจะมีมานะครับพี่นะหลังแบบนี้นะครับ อ่ะ รายการที่เก้านะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบครับ นี่ครับ เนื้อนะครับพี่ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ มีเส้นใต้รองนั่งนะครับ เขาเรียกเอ่อเส้นผมนะครับ เนี่ยครับอยู่ใต้หน้าตักนะครับพี่นะ นี่นะครับอยู่ใต้หน้าตักนะครับ ขีดเป็นเส้นๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับขอบข้างนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการสุดท้ายนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีแร่ตะไบทองผสมด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยว กล้องให้ดูครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เนี่ยพี่ เป็นแร่ตะไบทองนะครับ นี่มีเม็ดพระซุ้มกอด้วยนะครับเนี่ยครับ มีแร่รัตนชาตินะครับโอ้โห เอ่อองค์นี้นี่มวลสารนะครับจัดจ้านมากเลยนะครับ เท้าชัดนะครับ นี่นะครับเท้าซ้ายนะครับ อื้อหือสวยงามเลยครับพี่ พี่ๆท่านไหนนะครับ ชื่นชอบนะครับ ทักมาปิดทักมา ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อ่ะนี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ